บอกว่ากู
ช่องบ่าวสี Channel ครับ
บอกว่าเอาเสียงกลาง
กลัวแม่งดีว่ะ กูนึกอยู่ไหนเลยเว้ย
ผมมาด่ากัน ทีมงาน
เอาออก
มึงบอกกูว่าขึ้นไปหยังมา
โอ้ยโอ้ยสบอ
แม่งเอาเชือก
บอแบบมึงเอาใส่สีไปใส่มึงอีเทิงกันเด้
กัดเครื่องขึ้นไปเลยซุ้มดัดปุ๊บอยู่ มึงปิด
มัน มันลมมันลมหมกเว้ย
โอ้ย
อ๋อมีมีสัตว์เลี้ยงหอครับมื้อนี้ มันบ่เป็นควายแล้วนี่
ง่วงบ่
หาเมีย
ลิงตัวนี้
เดี๋ยว
นี่เข้ามาเลยกูไอ้ที่นั่นหลายที่แรกเลย กูเข้าใจอยู่ อารมณ์รวยปนนี่บ้องหาบนหาสมปีลอย
เออเออเออ
นี่โอ้โห กูตายไป
แห้งหลายเนาะ ชาและจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อน
ทีมงาน
เกียร์ออดิโอ
เบิ่งนะครับคนโง่ตั้งแค่เสียง
อืม อืม
กูบอกมึงแล้ว
อืม อืมอืม อืม หัก
ให้ใช่ไหม
เนี่ยหีเมียงเขาดีเนี่ยหูนี่บ่ดี มันเป็นเมียงโอ้นี่ เอาเลย เอานัดเด้อ
ใส่ตัวเก้าใส่ตัวเก้ากูยังมาลองข้างหลัง
ยังขึ้นก่อน
หูแหลกหรือหู สอง
หูแหละ
พี่ใช่ได้บ่เอามือเหนียว จะหอดใช้ทั้งหลังไหนเอา ใช้หลังนี้ให้มันได้บ้าง เอ้ากูปวดเหี่ยวอ่ะเดี๋ยว
เห็นว่าอะไรยิง
เกียร์ออดิโอค่ะ
นี่ มันมาแล้วนายหอยเอาเรียมัน
กองจองเลยครับ อ๋อหัวมึงเดี๋ยว
หัวเสียไปขายของ
เรื่องหัวเลยเป็น
ไป จำเล่นไพ่เนาะ มึงมาทางนี้มันได้บ่มามึงใส่ไป มึงคือมาเสียกูแน่
นี่คนสัวอะไรเฮ็ดบ่ได้
นั่นน่ะพอดีตัวน่ะ กูว่าแล้ว กูหวังแล้วกูหวังแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้ใส่นี่โจใหม่จังซั่นล่ะ เออโจใหม่จังซั่นล่ะ
อาสี
ไปเอาใบพุ่น
บ้อนไปนี่นะมึงข้างงู
ใบพุ่นใบพุ่น ไปพี่
เอาไปความยาวไป
โอ้ไม่เผา บน เอาละสิ โอ้ก็ถามกูอ่ะ
โอ้เฮ็ดต่อยอยู่
นี่เหลืออีกตู้เดียวนี่เอ้า ตู้เหล นี่ป่ะ
ตัวพุ่นตัวพุ่น
คนสิ ใช่ลานเรียกเนาะนักความ เอา เอา
เกียร์ถอดออกไว้เนี่ยนะถอดออก
ปิงอะคัมอีอา อีอีอาอีอี อีอีอาอีอาอา อีอีอาอีอาอาอีอา อีอีอาอีอีอา อีอีอา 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 อีอีอาอา อีอา
พอแล้วตัวทิ้งบ่งใส่จังไดเราไอ้รัดสายรัดอยู่ดี
ต้องกูแล้วนู่นนี่
สายรัดมารัด
กูเห็นเป็นมัวกูเห็นเป็นมัว กูเห็นเป็นมัว
โจมาเห็นว่าเป็นขันซัว
ตอนกูด้วยจี กูเห็นเป็นมัว เฮ้ยใช่เอาเลย ไอ้ที่สมอ่ะ
ลาคนไอ้โดนเหยียดจำมาก่อน
บังคับวิธีละสายหลักเขาเฮ็ดยังไง หนวดกุ้งหนวดกุ้ง
เสีย เสียเกียร์สีไปแห่ได้ครับ
ไปไปผู้ใดไปเงี้ย นี่ไง
โอเคแม่งเหรอ
เนี่ยเกิดว่ากูเฮ็ดอันนี้บ่ได้นี่แหละที่นี่แหละเนี่ยมีอันเดียวที่ย่างกูเก่งเบิดกูเป็นเบิดกูที่พร้อมอ่ะกูมีอันนี้ กูเฮ็ดบ่เป็นเลย
ไอ้ก้อนใส่ก่อน
ก็ นอก
นี่เด้ตอนนี้เด้
เดี๋ยวดีป่ะ
เด้เดี๋ยว เนี่ย ไปอีก อูอา อูอูอา เออว่ะเก่งว่ะคนนี้เก่งว่ะเอาทาของใจอยู่ ชุดนี้เป็นชุดนี่ยังครับหนึ่งคูณสาม แม่งหัวนอดทั้งนั้นให้สูงมาถึงถึงตัวอ้าวมึงคิดยังไงวะ โอ้ยไปก่อนง่วงไง
หาน้ำไปสูบ
โอ้ย ขาไกลเลยครับขาไกล ขนาดซุปหูนั่นยังไงปะนี่ซุปฮีซ้ำเลย
สูบไป
ซุปละ หลังเลยนี่ไฟ แล้วมึงคิดว่าทางนี้มึงใส่ไปเหรอกูถามไง
ใส่มึงเหรอหน่อย ผ่านผ่าน
กูว่า ตอนที่ว่าเป็นหยังหรอกมันเป็นตอนนี้เหรอกูว่า มาแล้วถึงแล้ว